สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พี่นาพามาดูบอนสีของพี่นาเนาะ อืม พี่นากลัวเขาจะตายอะค่ะ <laughs> พี่นาเลี้ยงไม่เป็นค่ะ ไม่กล้าที่จะซื้อเลยนะคะ พี่นากลัวว่าเลี้ยงไม่รอดนะคะ เขาให้มานี่ก็จะไม่รอดอยู่แล้วอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้นี่ อันนี้เสน่ห์จันแดงโกเมนนะ เขามียอดมาแล้วนะเนี่ย เขามีหน่อเล็กๆขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมอะ โอ้ยแต่สาวน้อยปะแป้งนะ เหลือแต่ก้านนะ จะเป็นไหมอะ จะขึ้นมาใหม่ไหมเอ่ย นี่ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่บอน อันนี้ที่พี่นาทำคลิปไปอ่ะ เออ อัญมณีแดงใช่ไหมอ่ะ อันนี้ก็คือ จำไม่ได้อีกแล้ว อยากตีตัวเอง อะไรใบบัวเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าดู ดูเฉยๆแล้วกัน พี่นาจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> เนี่ย ดูสิ เออ พี่ๆน้องๆ มีอะไรแนะนำพี่นาบ้างนะ สำหรับคนที่เขาเลี้ยงเป็นๆนะ พี่นาจะทำยังไงเนี่ย นี่นะ ญาติที่ให้มานะ เขาไม่ได้ให้เปล่าๆนะ เขายังมี มีแบบว่าอะไร มีปุ๋ยมาให้ด้วยอะ <laughs> มีปุ๋ยมาให้พี่นาใส่ด้วยนะ โอ้ย พี่นาชอบไม้ยืนต้นมากกว่านะ พี่นาไม่ชอบไม้แบบเนี้ย พี่นาเลี้ยงไม่ค่อยเป็นค่ะ พี่นาชอบไม้ยืนต้นไม้เลื้อยให้มันทนดี นี่ หลายต้นเลยโถแม่คุณให้มาเยอะเลยนะเนี่ย นี่ อันนี้ค่ะเนี่ย อันนี้ก็ไม่เห็นยอดมาเลย ไม่เห็นมียอดเลยค่ะ แต่นี่อันนี้หายไปหนึ่งใบแล้วอ่ะ อันนี้หายไปหนึ่งใบแล้วนะคะ เนี่ย มีปุ๋ยมาให้ด้วยนะคะ มีปุ๋ยด้วย อื โถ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  มีกับเขาอยู่แค่เนี้ย ยังจะอุตส่าห์ไม่รอด แต่เสน่ห์เสน่ห์จันแดงโกเมนนี่มียอดขึ้นมาแล้วนะ มีหน่อมาแล้วเนาะ พี่นาชอบไม้เลื้อยมากกว่า อันนี้ไม่ทราบว่าที่บอกว่าไม่รู้ว่าขุนแผนหรือว่านางพิมพ์นะคะ เพราะว่าพี่นาซื้อมาคู่กันนะ อีกต้นหนึ่งอะ อีกต้นหนึ่งอะ ใบตายหมดนะ คงจะเหลือหน่อ แต่พี่นาก็ทิ้งไปแล้วอะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าที่อยู่เป็นขุนแผนหรือนางพิมพ์เนี่ยพี่นาชอบอันนี้มากกว่าเนี่ย ทนทนค่ะ ไม่ต้องดูแลอะไรเนี่ย เลื้อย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 อ่ะเลื้อยตรงนี้ลูกเลื้อยตรงนี้นะ เนี่ยพี่นาชอบอะไรแบบนี้มากกว่า และไอ้นี่อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตัดประชำก็เป็นแล้วเนี่ยโอ้โห ง่ายมากเลย อันเนี้ยทนมากเลย เฟิร์นขนนกนะ อันนี้ก็อ่าเป็นอ่ากุหลาบเวียงพิงนะ กุหลาบเวียงพิงเนาะ เดี๋ยว กล้วยไม้ดินของพี่นาก็มีนะ ยังไม่เคยได้พาชม เนาะ ก็ พามาดูต้นไม้เนาะ ต้นไม้ต้นบอนที่พี่นาปลูก เขาให้มาบ้างอะไรบ้างเนาะ เลี้ยงไม่รอด กลัวจังเลย กลัวเขาจะไม่รอด เนี่ยอย่างนี้จะดีกว่า เนี่ย <laughs> อย่างเงี้ยทนทาน <laughs> ทนทาน ปลาก็แบบนี้เลยนะ โอ้โห ทนทานมาก อืม เนี่ย พี่นาชอบอะไรแบบนี้มากกว่า นี่ ดู ดูลำไยเถาของพี่นาสิเห็นไหม ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ปลูกไว้นะ รดน้ำพรวนดินแค่นั้นเองดูดี ลำไยเถาของพี่นาสูงไหมล่ะ สูงไหมล่ะ แข็งแรงแล้วเนาะ และนี่นะไม่ต้องดูแลเลยนะคะ อันนี้ก็ปีบนะปีบ โอ้ยขึ้นเองเต็มไร่เต็มสวน ชอบอะไรแบบนี้มากกว่าเนาะ ถามว่าชอบไหมบอนอ่ะ ชอบ แต่เลี้ยงไม่เป็น ความใจเย็นไม่พอนะคะ มันต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยแหละ นี่ดู โถ ใบจะงามซะหน่อยเกาลัดป่าของพี่นาดูดิ ดูดิ ใครหนอใคร ใครหนอใครมาขโมยกินใบเขาเนี่ย ใครกินใบ เนี่ยมี มี มีขี้หนอนด้วยนะเนี่ย โอ้ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยต้องเอาไว้เอ่อพี่นาจะใช้ น้ำยาล้างจานนะน้ำยาล้างจานผสมน้ำเจือจางนะแล้วก็มาราดราดราด อืมพักนี้ยุ่งๆเนาะไม่ค่อยออกมาดูเลยโอ้โหแม่คุณเอ้ยอร่อยเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยมันน่าตีจริงๆเลย เดี๋ยวไปดูกล้วยหักมุกดีกว่า รอดไหม แต่มะขามป้อมตัวนี้งามมากเลยค่ะ อันนี้งามงาม งามงาม เดี๋ยวพี่นาต้องรดน้ำต้นไม้แล้วเพราะว่า ดินชักเริ่มแห้งแล้วนะ อันนี้ก็พี่นาปลูกเองนะเนี่ย กล้วยน้ำว้าเปลือกบางนะเนี่ยพี่นาปลูกเองนะ ปลูกเองปลูกเองนะนี่นี่ อันนี้นะกล้วยหักมุกค่ะ นี่ อุ้ยใบตองสวยแล้วว่า กล้วยหักมุกพี่นาใบตองสวยแล้วตายซะหนึ่งต้นค่ะ หนึ่งต้นไม่หือไม่อือเลยนะนี่ อุ้ยมัวแต่อยู่ ทำงานข้างนอกลืมดูในสวนเลยดูเนี่ยโอ้โหใบกล้วยหักมุกสวยไหมสวยไหมนะคะสวยมากเลยเนาะ รอดแล้วค่ะสระก็ให้มาสี่ต้นนะ ไปซะหนึ่งต้นแล้วนะ อันนี้คือมะค่าโมงนะมะค่าโมง เอฟ ซี นำมาให้พี่นาเนาะนี่จะบอกว่านี่ นี่อุ้ยสูงแล้ว สูงกว่าพี่นาเยอะแยะเลยนะมะค่าโมงมะค่าโมงถามว่ามีคนถามว่าพี่นาจะปลูกป่าเราบอกใช่พี่นาจะปลูกป่าจ้า ต้นไม้ยืนต้นเนี้ยเต็มเลยเดี๋ยวไปให้ดูนะเดี๋ยวไปให้ดูอีก เดี๋ยวไปให้ดูไม้ป่าอีกนะคะ นี่ไงอันนี้สาธรของพี่นาอีกต้นหนึ่งนะที่ เอฟ ซี นำมาให้นะอันนี้ก็งามนี่แต่พอโอ้ยเจ้ากรรม พี่นาปลูก <laughs> ปลูกติดกับต้น มะกรูดเกินไปแล้วจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยคิดได้ไงไม่รู้นะเอ้ยปลูกใต้ต้นมะกรูด <laughs> ปลูกสาธรนะต้นสาธรนะ นี่ปลูกใต้ต้นมะกรูดเลยโอ้ย ลืมอ่ะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยมะกรูดอยู่เนี่ยมะกรูดก็ขมหมดละดิ โอ้โหมะกรูด มะกรูดก็มีแต่มดแดงนะอันนี้มะกรูดต้นเล็กนะต้นใหญ่ของพี่นานั่นอูอยู่ตรงนู้นค่ะใหญ่มากๆอยู่ตรงนู้นค่ะใหญ่แบบว่า สอยมะกรูดกินเลยอะ <laughs>
ค่ะพี่นาก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเนาะแล้วพบกับบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะสวัสดีค่ะ